สิ่งที่ดีมากๆนะในหนังเรื่องนโปเลียนเนี่ยผมต้องบอกเลยว่างานภาพสวยมาก แล้วก็เสื้อผ้าหน้าผมสถาปัตยกรรม perfect เหมาะสมกับยุคสมัย อีกอย่างหนึ่งที่ดีมากๆในเรื่องนี้ แล้วก็แน่นอนว่าน่าจะเป็นแม่เหล็กดึงดูดให้ใครหลายๆคนเนี่ยอยากเข้าไปดู นั่นก็คือนักแสดงเว้ย joaquin phoenix ได้มารับบทเป็นนโปเลียนโบนาปาร์ตแล้วก็ vanessa kirby นะ vanessa kirby เนี่ยผมว่าทุกคนได้เห็นฝีมือการแสดงมาจากหลายเรื่องแล้วนะสิ่งดีทั้งหมดทั้งมวลที่ผมรู้สึกได้ในภาพยนตร์เรื่องนโปเลียนคือแม่งมีแค่นี้เลยเว้ยผมเนี่ยใช้เวลาทั้งหมด 2 ชั่วโมงกว่าหนังฉายเนี่ยในการดูภาพยนตร์เรื่องนี้จนจบอย่างยากลำบาก เพราะว่า 80% ของหนังก็เกี่ยวกับชีวิตส่วนตัวชีวิตรักชีวิตครอบครัว นี่คือหนังรักดราม่าอาจจะให้ใช้ชื่อไทยง่ายๆว่าเจาะลึกใต้เตียงนโปเลียนจักรพรรดิผู้คลั่งรักสวัสดีครับตอนนี้ทุกคนก็อยู่กับ TALK CONTROL นะครับแล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็เป็นเสพหนัง EP ที่ 11 นะครับผมสำหรับ EP นี้ผมก็จะพูดถึงภาพยนตร์จาก Apple TV เรื่องหนึ่งเว้ย เรื่องนี้มีชื่อว่านโปเลียนนะครับ เรื่องนโปเลียนเนี่ยมีความน่าสนใจตั้งแต่แรกเห็นใบปิดแล้วนะ เพราะว่าแสดงนำโดย joaquin phoenix แน่นอนชื่อเรื่องนโปเลียนเนี่ยก็หลายคนน่าจะพอทราบแล้วว่ามันทำมาจากหนังอัตชีวประวัติของนโปเลียนโบนาปาร์ตนะครับ แล้วก็ถ่ายทอดโดยวาควินฟินิกซ์ อีกทั้งยังประกบคู่กับ vanessa kirby นะก็มาเล่นบทคุณนายนโปเลียนนะครับ ก็เรื่องนี้แม่งตัวละครหลักแค่ 2 ตัวเลยนะครับ ตัวอื่นก็ประกอบจริงๆ เรื่องนโปเลียนโบนาปาร์ตเนี่ยได้รับการกำกับโดย ridley scott นะก็คือเป็นผู้กำกับเรียกว่าเบอร์ครูชั้นมากความสามารถนะครับ เคยฝากผลงานไว้ใน IP ใหญ่ๆ เยอะมากอย่างเช่น Alien นะแล้วก็ Gladiator แล้วก็ Blade Runner เรื่อง Blade Runner เนี่ยผมชอบมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยแค่เห็นชื่อไปไง แค่เห็นชื่อทีมงานนักแสดงเนี่ยก็เรียกว่ายอมผมก็กดเลยนะ จริงๆอยากดูเนี่ยตอนเข้าโรงแล้วแต่ตอนนั้นไม่ว่าง ในนโปเลียนของเวอร์ชั่นภาพยนตร์เนี่ยได้รับการเขียนบทจากเดวิดสกาปานะครับก็แล้วก็กำกับโดยริดลีย์ สก็อตนะสิ่งที่ดีมากๆนะในเรื่อง ในหนังเรื่องนโปเลียนเนี่ยผมต้องบอกเลยว่างานภาพสวยมากนะครับ สวยสมกับฝีมือของ ridley scott เลย เพราะเขาจะเก่งเรื่องหนังเกี่ยวกับยังไงอะ period แนวนี้พวกแบบการ set scene ฝุ่นเฟินบรรยากาศอะไรเงี้ยผมว่าแม่งสมจริงดีชอบนะ ดูไม่ลิเกแล้วก็เสื้อผ้าหน้าผมสถาปัตยกรรม perfect นะเหมาะสมกับยุคสมัยของการปฏิรูปการปกครองของฝรั่งเศสในยุคนั้นนะครับผมทุกอย่างสมบูรณ์แบบ อีกอย่างหนึ่งที่ดีมากๆในเรื่องนี้ แล้วก็แน่นอนว่าน่าจะเป็นแม่เหล็กดึงดูดให้ใครหลายๆคนเนี่ยอยากเข้าไปดูภาพยนตร์เรื่องนี้นะ นั่นก็คือ cast นักแสดงเว้ย cast นักแสดง perfect มาก อย่างที่ผมพูดไป joaquin phoenix ได้มารับบทเป็นนโปเลียนโบนาปาร์ตนะครับ แล้วก็ vanessa kirby นะ vanessa kirby เนี่ยผมว่าทุกคนได้เห็นฝีมือการแสดงมาจากหลายเรื่องแล้วนะไม่ว่าจะเป็น Fast and Furious Hobbs and Shaw นะครับ แล้วก็เหมือนจะมีข่าวลือมาว่าจะได้เล่นอยู่ใน Fantastic Four ของ gen ใหม่ด้วยนะ เล่นเป็น Mrs. Fantastic ใช่ปะที่เล่นเป็นตัวล่องหนได้อะแล้วก็เล่น Mission Impossible มา2ภาคนะครับบอก Vanessa Kirby เนี่ยเป็นผู้หญิงที่สวยมากนะแล้วก็ราศีค่อนข้างจะเหมาะและเหมาะมากๆที่จะเป็นคุณนายโบนาปาร์ตนะครับสิ่งดีทั้งหมดทั้งมวลที่ผมรู้สึกได้ในภาพยนตร์เรื่องนโปเลียนคือแม่งมีแค่นี้เลยเว้ยผมเนี่ยใช้เวลาทั้งหมด2ชั่วโมงกว่าหนังฉายเนี่ยในการดูภาพยนตร์เรื่องนี้จนจบอย่างยากลำบากเพราะว่าในช่วงองค์3ช่วงกลางๆเรื่องถึงปลายเรื่องคือแม่งเมื่อไหร่จบรู้สึกทรมานมากคือหนังแม่งนานด้วยนะหนัง2ชั่วโมง40นะจะไม่ผิดสิ่งที่ไม่ชอบเดี๋ยวผมจะพูดทุกคนฟังนะครับออกแนวบ่นๆนิดนึงแล้วกันนะไม่ได้มีเจาะลึกเนื้อหาอะไรมากเพราะว่ามันเป็นอัตชีวประวัติเว้ยมันก็เล่าแบบตามที่นโปเลียนที่ทุกคนรู้จักอ่ะแล้วก็นั่นแหละถ่ายทอดมาเป็นหนังแค่นั้นเองภาพยนตร์เนี่ยเริ่มต้นมันจะเล่าค่อนข้างช้าไม่ถึงขั้น slow burn นะเกือบๆแต่เล่าช้ามากจะค่อยๆเล่าค่อยๆเล่าแล้วก็หลักๆเส้นเรื่องหลักๆที่เขาเลือกที่จะเล่าซึ่งอันนี้ผมแปลกใจนะเขาจะเล่าเกี่ยวกับชีวิตส่วนตัวของนโปเลียนเว้ยแล้วก็กลับไปทำศึกนโปเลียนเนี่ยจะเป็นตัวดำเนินเรื่องนะเราจะเห็นเขาเข้าบ้านไปเจอเมียไปกินข้าวไปอะไรเงี้ยแล้วก็ออกไปทำศึกไปเล่นการเมืองของเขาอะแล้วเข้ามาบ้านเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมติดคือผมรู้ว่ามันต้องอิงมาจากเรื่องจริงถูกปะมันจะเฉยๆออกนอกเรื่องหรือแต่งเติมอะไรเงี้ยมันก็ไม่เหมาะผมไม่มีปัญหากับการเล่าเรื่องที่มันอิงจากประวัติศาสตร์แต่วิธีการเล่าแม่งจืดมากมันจืดจนน่าเบื่อเบื่อแบบเบื่อไม่ได้จบอะคือผมกำลังพูดถึงหนังที่สร้างมาจากอัตชีวประวัติของจอมเผด็จการจักรพรรดินโปเลียนผู้เปลี่ยนโฉมหน้าของยุโรปและฝรั่งเศสไปนะเว้ยเขาทำสิ่งต่างๆมากมายที่เรียกว่าจารึกในประวัติศาสตร์ผมเล่าง่ายๆสั้นๆว่านโปเลียนเนี่ยก็คือแม่งอยู่ในช่วงที่ฝรั่งเศสมีปัญหาเรื่องการปกครองกันแบ่งเป็น2กลุ่มง่ายๆแล้วกันก็คือกลุ่มหนึ่งก็คือฝั่งกษัตริย์นิยมที่เขาเป็นพระมหากษัตริย์ปกครองมาก่อนอีกฝั่งหนึ่งก็อยากจะเหมือนเปลี่ยนการปกครองในแนวนี้อนุรักษ์นิยมกับฝั่งหัวสมัยใหม่แล้วกันเอาง่ายๆเสร็จแล้วก็มีการต่อสู้กันนู่นนี่นั่นนโปเลียนเนี่ยเป็นทหารคนหนึ่งที่มาจัดการเคลียร์เรื่องราวทั้งหมดโดยการที่ก็ใช้กำลังทหารไต่เต้ามาจนเป็นมีตำแหน่งสูงแล้วก็ได้ขึ้นเป็นจักรพรรดิโดยการที่เรียกว่าก็ปราบปรามฝั่งต่อต้านมีการล้มตายนั่นแหละใช้กำลังทหารเรียกว่าเผด็จการคนใหม่หรือพูดง่ายๆในสื่อบางสื่อเนี่ยเขาบอกเลยว่านโปเลียนเนี่ยแม่งก็คือคนที่โค่นระบอบเผด็จการเก่าที่เป็นกษัตริย์ของฝรั่งเศสเดิมที่ยุคนั้นเนี่ยข้าวยากหมากแพงนะครับประชาชนลำบากเรียกว่าไม่เอาแล้วพระมหากษัตริย์อะไรเงี้ยกษัตริย์ก็บริหารประเทศได้ไม่ดีอ่ะนโปเลียนล้มผู้นำคนเดิมแล้วสร้างสถาปนาตัวเองขึ้นเป็นจักรพรรดิคือเหมือนล้มอนุรักษ์นิยมที่เป็นเผด็จการเก่าแล้วก็ขึ้นมาเป็นเผด็จการใหม่อะไรแบบเนี้ยผมรู้สึกนะเพราะฉะนั้นเขาก็ค่อนข้างจะมีชื่อเสียงในช่วงนั้นพอสมควรนะครับแล้วก็มีอำนาจมีความยิ่งใหญ่นะบางคนก็ชอบบางคนก็ไม่ชอบคนที่ไม่ชอบเนี่ยก็พูดกันเลยว่าคือนโปเลียนเนี่ยแม่งเหมือนเป็นฮิตเลอร์อีกคนหนึ่งของ ฝรั่งเศสนะแต่จริงๆคือผมว่าเวอร์ไปไม่ถึงขั้นนั้นนะเพราะว่าฮิตเลอร์เลวร้ายกว่านั้นเยอะนะครับนโปเลียนเขาก็มองว่าสิ่งที่เขาทำมันเป็นการช่วยประเทศแล้วก็ได้ความสำเร็จใหญ่โตขึ้นมานั่นแหละอาจจะไม่มีวิธีอื่นนะเพราะจริงๆแล้วเหมือนการล้มล้างอะไรบางอย่างก็เขาอาจจะคิดว่ากำลังทหารที่เป็นสิ่งสำคัญก็คือกำลังทหารปั้นกองทัพขึ้นมาล้ม ระบอบกษัตริย์แล้วก็ขึ้นปกครองแนวๆนั้นนั่นแหละนะครับก็แล้วไม่รู้สิอันนี้ก็ไม่ขอออกความคิดเห็นแล้วกันว่าแบบไหนดีไม่ดีกว่ากันนะที่ผมเกริ่นมาทั้งหมดไม่ได้ถูกเล่าโดยตรงมากนะครับเท่าที่ผมเห็นในหนังเนี่ยเขาจะเน้นไปที่ถ่ายทอดเรื่องราวชีวิตรักของนโปเลียนโบนาปาร์ตและภรรยานี่คือหนังรักดราม่าของนโปเลียนหรืออาจจะให้ใช้ชื่อไทยง่ายๆว่าเจาะลึกใต้เตียงนโปเลียนจักรพรรดิผู้คลั่งรักอะไรแบบนี้นะได้เลยนะเว้ยคือผมว่าแม่งต้องประมาณเนี้ยคือมึงจั่วหัวชื่อแบบนี้ไปเลยก็ได้อะคือภาพยนตร์เรื่องนี้แม่งมันคือหนังรักอะมึงมันคือหนังภาพนโปเลียนกับเมียผมถึงบอกว่าตัวละครหลักที่สำคัญมันมี2คนไงเข้าใจผมว่ามันมีแค่นโปเลียนกับเมียเพราะนั้นก็มีแค่joaquin phoenix กับเวเนซ่าที่ฉายแสงอ่ะมันก็เหมือนการมาดูนโปเลียนแบบคลั่งรักกับเมียแล้วก็ออกไปทำงานแล้วก็กลับมาบ้านอะไรเงี้ยอยู่เงี้ยมันถึงน่าเบื่อคือแม่งจืดมากมันเหมือนกูนั่งอยู่ในคลาสประวัติศาสตร์แล้วก็ฟังครูเล่าแต่แม่งมีภาพแล้วก็มีนักแสดงออกมาแสดงให้เห็นนะเพราะทุกอย่างมันก็เหนื่อยๆแบบนั้นเลย 80% ของหนังก็เกี่ยวกับชีวิตส่วนตัวชีวิตรักชีวิตครอบครัวเมียท้องไม่ได้ต้องหาคนอื่นมาเอาลูกพอมีคนอื่นทะเลาะกับเมียเมียท้องไม่ได้ก็ทะเลาะกับเมียแล้วก็รักกันคืนดีกันทะเลาะกันอยู่นั่นแหละประมาณนี้ที่จริงอ่ะมันคือแม่งน่าจะทำไปทาง หนัง erotic ไปเลยนะในผมคิดนะคือทำเป็น erotic ไปเลยทำเป็นแบบนโปเลียนเป็นเวอร์ชัน erotic ไปเลยแล้วก็คุณก็มีสงครามไม่ต้องเยอะแล้วก็เน้นเรื่อง erotic เรื่องใต้เตียงเรื่องชู้สาวเฉาโฉอะไรของมึงอะเอาไปเลยอันนี้ผมแอบผิดหวังนะเพราะว่าผู้กำกับก็เบอร์ใหญ่ด้วยนะครับไม่รู้เกี่ยวกับการเขียนบทหรือเปล่าแต่ว่าพอออกเป็นแบบนี้จะมีใครอยากมาดูหนังนโปเลียนเพราะอยากดูเรื่องในบ้านนโปเลียนป่าวะหรือไม่อาจจะมีคือผมไม่ใช่หนึ่งในนั้นนะผมก็อยากมาดูเรื่องราวที่เป็นประวัติศาสตร์อื่นๆนะโอเคใน part ของชีวิตรักนโปเลียนผู้คลั่งรักเนี่ยโอเคกูยอมได้แล้วมาพูดถึง part สงครามกันบ้างซึ่งก็มีอยู่ไม่เยอะนะใน part การทำศึกแม่งก็ห่วยคือแม่งไม่สนุกแบบที่ควรจะเป็นอ่ะการต่อสู้ใช้ปืนใช้ดาบในยุคนั้นมันก็จะมีดาบใช่ป่ะแล้วก็มีปืนด้วยก็ไม่สนุกคือถ้าใครเคยเล่นเกม Total War นะคือแม่งอารมณ์นั้นเลยมึงปล่อยทหารออกไปเจอกันแล้วก็ทุกคนก็สู้กันแบบเหมือนเป็น AI อ่ะป้องป้องยิงกันปุ้งมึงมุ้งมาเหมือนมันตะลุมบอลกันนู่นนี่คือรู้ว่ามันอาจจะสมจริงก็ได้เขาอาจจะทำให้ดูสมจริงนะแต่แบบมันสนุกอะไรวะคือไม่มีความสนุกเลยมันก็แบบเหมือนวิ่งวิ่งกันดูฉากดูไม่ค่อยรู้เรื่องด้วยบางทีแล้วก็สงครามแม่งก็มั่วๆหน่อยนโปเลียนแม่งไม่มีออร่าเชี่ยอะไรเลยในสงครามปกติเนี่ยโอเคกีกี้ลูกน้องทหารทั่วไปไม่ว่ากันแต่ตัวนำที่เป็นตัวแสดงเนี่ย จริงอยู่ว่าเรื่องจริงอ่ะมึงไม่เคยไปเห็นหรอกว่ามันเป็นยังไงเพราะว่าเขาไม่ได้ให้มึงไปยืนถ่ายกลางสนามรบอยู่แล้วนะต่อให้ตอนยุคนั้นมีกล้องอ่ะเขาสู้กันเสร็จยังไงไม่รู้หรอกคุณไม่ต้องรู้แต่ว่าเวลามาเล่าเป็นภาพยนตร์เนี่ยเป็น cinematic เนี่ยตัวละครเอกนโปเลียนเนี่ยมันควรมีออร่าหน่อยนึงไหมมันควรจะมีท่าทางมันควรจะมีอะไรที่เด่น มีคนละที่เหมือนถ้ามึงดูหนังสงครามอย่าง Lord of the Rings อย่างเงี้ยอย่างเรื่องทรอยอย่างเงี้ยตัวเอกมันก็จะมีการต่อสู้ที่แตกต่างจากทหารแล้วก็ เด่นมีการเราดูแล้วเราก็มันสู้แบบไม่ได้เหมือนทหารปกตินี่แม่ทัพเว้ยมีการหลบแบบนั้นฟันแบบนี้คือขนาดฉากสงครามแม่งยังไม่สนุกอ่ะ <laughs> มึงเหี้ยกูไม่รู้พูดไงแล้วฉากอื่นจะสนุกได้ไงวะฉากอื่นมันน่าเบื่ออยู่แล้วอ่ะฉากสงครามแม่งก็น่าเบื่อมันก็แบบคุยส่วนมากคุยคุยคุยแล้วก็พอไปทำสงครามก็ทำสงครามกันปกติอ่ะเหมือนคุณดูหนังสารคดีที่เขาพูดเรื่องการทำสงครามอ่ะแล้วก็มีภาพอินเสิร์ตเข้ามาอย่างนั้นเลยแล้วก็ยิงปืนก็ยิงยิงไปแบบไม่ได้ ซับซ้อนอะไรไม่ได้ดูแบบมีท่าทางอะไรที่แบบเชี่ยเท่ว่ะอะไรเงี้ยไม่มีเลยเว้ยถ้าที่ผมจำได้อ่ะพอลบกันไปกันมาเสร็จสุดท้ายก็วนกลับมาเรื่องชู้สาวเนี่ยมันจะอยู่เงี้ยเรื่องบ้านที่บ้านเรื่องเมียเรื่องสงครามเรื่องที่บ้านเรื่องเมียเรื่องสงครามคือวนกันอยู่แค่นี้ท่านผู้ชมผมดูไปจนถึงองค์2องค์3ที่ผมบอกก็คือเชื่อเมื่อไหร่จบวะคือแม่งไม่ไหวละเบื่อมากแล้วก็ คือผมจำได้ว่าผมไม่เคยดูหนังแล้วทำอย่างอื่นไปด้วยนี่เป็นครั้งแรกที่หยิบมือถือมาเล่นน่ะหยิบมือถือมากดถ่ายดูอ่ะเพราะว่าแม่งไม่รู้เมื่อไหร่จบแล้วไม่อยากเล่นไงเพราะว่าเดี๋ยวพลาดอะไรไปนึกออกปะประมาณนี้เลยเว้ยสำหรับเรื่องนโปเลียนจาก Apple TV แต่ผมยังจะให้โอกาส Apple TV อยู่นะก็ยังจะหาดูเรื่องอื่นๆในนั้นอยู่นะครับเดี๋ยวมาคุยกันต่อใน EP อื่นๆแล้วกันสำหรับเรื่องนโปเลียนก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับก็ยอมรับว่าผิดหวังจริงๆแล้วก็ไม่อยากแนะนำให้ใครดูเลยว่ะยกเว้นคุณจะอยากศึกษาประวัติศาสตร์แล้วขี้เกียจอ่านนะก็ไปดูได้นะเพลินๆนะนั่งดูไปเรื่อยๆ แบบก็ดีกว่าอ่านหนังสือถูกปะโอเคนะครับก็สำหรับคลิปเสพหนัง EP นี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับขอให้ทุกคนดูหนังอย่างมีความสุขดูซีรีส์อย่างมีความสุขนะครับผมแล้วก็สนับสนุนกันง่ายๆนะครับโดยการกด subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันนะครับแล้วพบกันใหม่ใน EP ถัดไปของ TALK CONTROL รายการเสพหนังครับผมบ๊ายบาย